เอายัง สวัสดีครับ บันทึกการเดินทาง เขาเรียกว่าอะไร EP 2 เมื่อวานนี้นอนอยู่ลพบุรีนะครับ แล้วก็ วันนี้ ก็คือออกเดินทางแต่เช้าเลยก็ประมาณ 7 โมง 7 โมงเนี่ยออกจากชัยบาดาลนะครับ วิ่งเข้าเพชรบูรณ์นะครับ จากระยะทางนะฮะ จาก ลพบุรีเข้าเพชรบูรณ์เนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ200กว่ากิโลได้ ประมาณ200กว่ากิโลได้ ก็ ตอนเช้าก็อากาศเย็นฮะ ขับกำลัง โอเคมากเลย <coughs> อากาศเย็นถนนดี นะฮะ ก็ทำความเร็วได้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ก็ประมาณ100กว่านะฮะ ก็โอเควิ่งจาก ลพบุรีเข้า เพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็จากไปถึงเพชรบูรณ์แล้วก็เลยขึ้นไปที่ ตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นอย่างที่บอก ก็เลย อ่ะไหนๆมาละ ขึ้นไปซะหน่อยละกัน ก็คือขับรถขึ้นภูทับเบิก ระหว่างทางก็จะมี เขาเรียกอะไร เดอะแก๊งมากมายเลย มีไบเกอร์มากมายเลย กดยกมือทักทายกันนะครับ การขึ้นภูทับเบิกครั้งนี้เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้น แล้วก็เนี่ย ไอ้เจ้าคันนี้คันเล็กเนี่ยนะฮะ ก็ เอาง่ายๆว่าใจสู้นะฮะ ทั้งคนทั้งรถนะครับ บิดขึ้นได้ประมาณเต็มที่เดี๋ยวมา20กว่า 30 ยิ่งช่วงทางชันนะก็ พอเจอทางชันเราก็จะเหวี่ยงก็ว่า เหวี่ยงเอารอบอะ <coughs> ค่อยๆดันขึ้น แล้วมันก็จะอืด ก็ขึ้นไปโค้งที่1โค้งที่2โหความสูง มันจากครั้งที่แล้วที่ไปน่าจะขับรถยนต์ไปมันไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ขับเอง เพราะรอบนี้ก็ไปเองก็คือเราขับ เราก็รู้สึกว่าโหทางจังหวะทางมันชันมันก็โอเคนะ มันก็สนุกไปอีกแบบนึงอะถนนสวยมากเลยสวยแบบ คุ้มอะมาคุ้มนะครับ ก็ถือว่ามาแล้วคุ้มมากนะ ก็การขี่มอเตอร์ไซค์ เปิดโลกนะฮะ มันเป็นอะไรที่ อ่ะขึ้นไปก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะขึ้นไปก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ลงมานะครับ จากภูทับเบิกจริงๆผมไม่ เอาพูดตรงๆนะตอนขับคิดในใจว่าเนี่ยแม่งกูประสบความสำเร็จแล้วกูมาที่ได้กู รู้สึกกูฟินละฟินมากเลยขับรถขึ้นเขาคนเยอะมากวันนี้คนเริ่มเยอะมากนะที่ภูทับเบิกก็ทยอยขึ้นไปนะครับ ตอนขาขึ้น ขาลงก็มีแอบเสียวๆหน่อยเพราะว่า อะไรอะทางลงมันชันไอเราเนี่ย <coughs> เบรกรถเราอะมันหลังมันเป็นเบรกดรัมไม่ใช่เบรกดิสหน้าดิสก็จริงแต่ทีนี้ก็เกิดว่าเรากำเบรกนานๆอ่ะปัญหาที่ตามมาคือเบรกมันจะไหม้เบรกมันร้อนเกินแล้วมันจะจับไม่อยู่ก็ต้องอาศัยเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ กำสลับนะก็กำเบรกหน้าเบรกหลังเบรกหน้าเบรกหลังค่อยๆยึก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 ลงมาตรงไหนที่มันชันเราก็ไม่รีบนะข้างหลังรีบไปก่อนเลยก็ใช้ engine brake เครื่องก็ค่อยๆไหลลงไปนะจะไปจบแล้วที่เพชรบูรณ์นะก็ ขึ้นภูทับเบิกลงมาแล้วนะครับก็มุ่งหน้าจากภูทับเบิกก็คือเสร็จประมาณ 11:30 นนะจาก 11:30 นก็ มุ่งหน้าสู่ เลยนะครับก็ตั้ง location เลยตั้ง GPS เลยว่าไปที่เลยต่อนะครับ ผมจะบอกว่าเส้นทางจากเพชรบูรณ์มาที่เลยเนี่ย มันเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะมันโค้งมันเยอะมากโค้งมันเยอะมากโค้งแบบขับเลยแบบโหสนุกอ่ะคือการขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถยนต์ไม่เหมือนกันคนขับรถยนต์อาจจะเหนื่อยนะโค้งเยอะไปช้าๆอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเส้นทางเนี้ยเคยได้ยินจากพ่อเมื่อก่อนพ่อผมเล่าให้ฟังสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่มันโค้งมันเยอะมันอันตราย แล้วก็การขับมืดๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่มีไฟอะไรประมาณเนี้ยโค้งที่เลยนะฮะแต่เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเทคโนโลยียังไม่มี GPS ยังไม่มี Google Map พอเราเปิด Google Map ไปเนี่ยมันก็ทำให้ มันโค้งตามเราก็ดูละโค้งข้างหน้ามันโค้งเว้ย อันนี้โค้งเว้ยค่อยๆไปอะไรเงี้ยก็ขับผ่านโค้งไปแล้ว ก็เป็นถนนที่สนุกถนนดีมากครับถนนดีมากจากเพชรบูรณ์ไปเลยนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีจุดพีคที่เขา คุยกันว่า เส้นเนี้ย มีป้ายเตือนเยอะมาก นะครับก็คือถนนทางลัดนะครับท่าลี่ นะฮะจากเพชรบูรณ์ไปจังหวัดเลยเส้นทางท่าลี่นะฮะ เขาบอกว่ามันเป็นเส้นทางที่อันตรายคนไม่ชินทางหรือ GPS ตามมาเขาให้กลับรถเลยนะ รถใหญ่นี่เข้าไม่ได้นะคว่ำนะเพราะว่าเส้นทางเนี่ยเราก็มีศึกษามาหน่อยนึงละที่ค้างอยู่ที่แจ้งว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องเส้นทางท่าลี่จังหวัดเลยคือเราอะนั่งดูคลิปใน YouTube ว่าอ๋อเส้นทางนี้นะมันจะมีอย่างนี้นะคือมันจะขึ้นนะขึ้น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 แล้วมันก็จะลงนะ ขึ้นแล้วก็ลงทางลงเขาอะต่อเนื่อง4กิโลอะคิดดูเหอะลงเขาต่อเนื่อง4กิโลแล้วก็จะมีโค้งอะไรประมาณเนี้ย ไอเราก็เอ้ามันจะสักแค่ไหนกันวะ กี้กูก็ขึ้นภูทับเบิกมาแล้วอะไรเงี้ยโค้งตรงนี้มันก็ไม่น่ายากอะไรเงี้ย เราก็เลี้ยวเข้าไปเลยเส้นทางทางหลวง2399นะฮะ ระยะทางเนี่ยน่าจะราวๆประมาณ เส้นนี้เลยนะขับลัดเข้ามาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ50กิโลเอาจริง50กิโลเมตรเลยนะ แล้วก่อนจะเข้านะครับถ้าใครจะเข้าไปเนี่ย บอกเลยว่าคุณต้องเติมน้ำมันไปให้พร้อมนะ ไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับเป็นป่าเลยนะฮะเข้าไปอ่ะ แต่ผมว่าจะบอกว่าเส้นนี้เป็นถนนที่สวยมาก ต้องบอกเลยนะเป็นเส้นที่คุณควรไปต้องบอกเลยถ้าเกิดคุณขี่มอเตอร์ไซค์คุณควรไปสักครั้งหนึ่งแต่ถามว่าเนี่ยขากลับไปทางเดิมบอกไม่ไปละ นะขอครั้งเดียวพอได้รู้เราไม่ถ่ายรูปเพราะว่า ถ่ายรูปถ่ายวีดีโอไม่ได้เพราะว่า หนึ่งเลยผมไม่ได้เอา GoPro มา แล้วก็ผมก็คือถ้าเกิดจะถ่าย ผมก็จะเสียสมาธิในการขับรถ นะครับผมจะบอกเลยว่าเส้นทางเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่มันขึ้นเขาขึ้นเลยนะขึ้นแบบขึ้นชันเลยนะ ขึ้นทางชันเขาเขียนว่าทางชัน 8% เวลาขึ้นมันขึ้นอย่างนี้เลยนะ ขึ้นปื๊ดอย่างนี้เลยนะทางชันมันประมาณนี้เลยนะแล้วเวลาลงมันก็จะค่อยๆลงเงี้ย ลงแบบชันๆน่ะ แล้วคุณเชื่อไหมว่าผมอะไปดูในคลิปอะที่ใน YouTube ที่เขาวิ่งกันอะ มันวิ่งแค่เขาอ๋อแค่โค้งแรกที่มัน4กิโลแล้วมันก็จะเป็นโค้งหักศอก โค้งหักศอกใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นโค้งแบบครึ่งเหมือนกับเหมือนเกือบวงกลมอ่ะมันไม่ใช่ครึ่งวงกลมนะโค้งมันเกือบวงกลมอ่ะ เราต้องค่อยๆไปเราผ่านจุดนั้นไม่ได้เราถือว่าโอเคเว้ยเฮ้ยกูผ่านมาแล้วเว้ยต่อไปไม่มีอะไรแล้วเว้ยเสร็จแล้วมันขับไปปุ๊บมันจะมีทางให้เลี้ยวลง ถ้าตรงไปคุณจะไปท่าลี่ ถ้าคุณเลี้ยวขวาเนี่ยนะฮะคุณเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะไป ออกไปเลยจังหวัดเลยแต่ตรงทางลงนะครับผมก็เอ๊ะทำไมตรงเนี้ยแม่งถึงมี ป้ายเตือนอีกวะบอกเส้นทางอันตราย ด้วยความที่ว่าตอนนั้นก็มีมอเตอร์ไซค์ที่ไปกับเรานะแต่เขาเป็นรถใหญ่ไงเขาเป็นรถใหญ่เขาพวกฟอร์ซ่าพวก รถพวก ATV 700เลยพวกนี้เขาตามไปนะแล้วก็พวกเป็นพวก naked bike พวก big bike อะไรพวกนี้เขาขับไปคือสมรรถนะเขาสูงอยู่แล้ว เราก็ลงพอลงไปปุ๊บโค้งแรกไม่เท่าไหร่ โค้งที่สองเอาแล้วเว้ย มันลงอย่างนี้นะมันลงอย่างนี้นะมันลงอย่างนี้นะแล้วเราก็กำเบรกใช่ไหม แล้วคุณเชื่อไหมว่าผมกำเบรกอ่ะผมแวกไม่ได้เลยนะผมเกือบหลุดโค้งอยู่โค้งหนึ่งน่าจะประมาณโค้งที่สองที่ลงไปจากท่าลี่ที่ว่าแยกขวาลงไป น่าจะโค้งที่สองผมเกือบหลุดลงข้างทางเพราะว่า จังหวะเบรกแล้วมันเอาไม่อยู่คือเราค่อยๆกำค่อยๆกำไงแล้วพอมันเอาไม่อยู่ แล้วหลังจากนั้นไปอ่ะมันก็จะเป็นโค้งอย่างเงี้ยเรื่อยๆเราก็เริ่มระวังทางขึ้นน่ะบอกไว้ว่าทางมันสวยมาก ในช่วงจังหวะประมาณ30กิโลเมตรแรก ทางหนึ่งทางสวยถ้าถ่ายรูปสวยมากสองถนนดี นะฮะทางสวยถนนดี แต่ คุณเชื่อไหมว่า ไอเราขับระวังนะมันมีเรื่องตลกเว้ยไอเราแม่งขับระวังค่อยๆไปแบบค่อยๆโค้งค่อยๆโค้งใช่ป่ะ คนในพื้นที่อ่ะ แม่งขับเวฟ มือหนึ่งนะขับมือเดียวนะอีกมือหนึ่งอ่ะไม้ไผ่อ่ะไม้ไผ่ป้องๆลำๆอ่ะประมาณ4เมตรอ่ะประมาณมัดหนึ่งอ่ะประมาณ5มัดอ่ะ แม่งมัดอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยขับมือเดียวเว้ย แล้วแม่งไปแบบ ฟ้าวฟ้าวฟ้าว ไอ้เหี้ยแม่ง เนี่ยเขาเรียกว่าแม่งงูดินเจ้าที่แม่งเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่คือเรื่องตลกที่เจอแล้วแม่งก็แบบเออว่ะแต่เราก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าเขาอาจจะวิ่งทุกวันอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมบอกเลยว่า30กิโลเมตรแรกถนนดีถนนสวย แต่ถัดจากครึ่งหลังนะครับครึ่งหลังมา ก่อนจะเข้าหลุดเข้ามาตรงเนี้ย ถนนมันเริ่มพังไงถนนมันเริ่มพังมันจะเป็นลักษณะที่เป็นหลุม ถนนเป็นหลุมนะมันเป็นหลุมมันเป็นหลุมแล้วก็ เขาก็เหมือนกับเอากรวดอะ มาเท กรวด มาเทไว้ อุดเหมือนอุดรูอะ โคตรลื่น แล้วหลุมแม่งเยอะแล้วคิดดูอะ คุณคิดดูนะทางลงแม่งลงมาอย่างเงี้ยแม่งลงอย่างเงี้ยฟ้า เนี้ยใช่ปะแล้วมันก็จะเป็นพอมันลงเสร็จมันจะโค้งขึ้นใช่ปะพอแม่งลงปุ๊บเฮ้ยตรงหน้าแม่งหลุมเต็มเลยแล้วแม่งโยกหลบฟ้าฟ้าฟ้าพอโยกหลบเสร็จปุ๊บพอแล้วทีนี้จังหวะทางขึ้นมันขึ้นอย่างเงี้ย คือพอทางขึ้นมันขึ้นอย่างเงี้ย รถเรารถเล็กไงเราต้องบิดส่งอ่ะเข้าใจว่าบิดส่งปุ๊บมันก็จะเจอพวกที่เป็น หลุม เป็นหลุมเป็นอะไรพวกนี้ถนนมันค่อนข้างแย่ก็เลยบอกว่าถ้าจะไปเส้นนี้ก็ให้ระมัดระวังในส่วน ของทางครึ่งหลังนะครับก็ค่อนข้างระมัดระวังถ้าขับมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างระวังแต่ถ้าขับรถยนต์เนี่ยก็ยังคือรถยนต์มันคล่อมหลุมได้มันค่อนข้างโอเคแต่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไปได้ ค่อนข้างช้าแล้วรถเรามันรถเล็กไง แล้วโช้คแม่งลงหลุมทีแม่งดังกึกกึกนี่เดี๋ยว รู้สึกว่าลงหลุมนะ แล้วก็ หน้า ผมจะบอกว่าไงอ่ะ พยายามจะไม่รู้สึกนะแฮนด์กับล้อแม่งไม่ตรงกันอ่ะ แฮนด์กับล้อแม่งไม่ตรงกันอ่ะ แม่งมารู้สึกตอนเนี้ยขับมาจะถึง จะเข้าเชียงคานแล้วอ่ะอ้าวเหี้ยรถแม่ง ทำไมมันเบี้ยวไปข้างเลยวะ มันไม่ตรงกันอ่ะเดี๋ยวหลังปีใหม่อ่ะกลับไปก็คงจะต้องเอาไปให้ศูนย์เขาทำหน่อยนะให้มันดัดให้มันตรงกันเพราะว่า มาขี่ได้แหละแต่มันก็คาใจอ่ะที่แม่งล้อแม่งเอียง นะแต่ก็ไม่ได้ว่าหรอกโหวันนี้แม่งพา สู้ๆนะฮะก็พามานะก็ วันนี้เดินทางทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300กว่าโล นะครับมาข้อสรุปก็คือ300กว่ากิโลนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ย ประมาณ5ชั่วโมงผมก็ ต้องบอกว่า5ชั่วโมงเนี่ย มันไปตอน200กิโลเมตรแรกอ่ะผมทำเวลาได้ดีมาก แต่ว่า3ชั่วโมงหลังเนี่ยช่วงที่เข้าเพชรบูรณ์เนี่ยที่บอกว่ามันขึ้นไม่ใช่ช่วงที่เข้าจังหวัดเลยอ่ะทางมันขึ้นเขาแล้วมันโค้ง เสียเวลาตรงนั้นน่าจะประมาณ3ชั่วโมงประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆเกือบ3ชั่วโมงเพราะว่า ระยะทางมันอยู่ประมาณ160ประมาณ170กิโลอ่ะ แล้วเป็นทางขึ้นเขามันก็เลยทำให้ระยะเวลาที่เราวางไว้ว่าอ๋อ3ชั่วโมงถึงไว้มันไปโดนตรงนั้นแหละนะครับ ก็ สนุกดีนะครับ ก็วันนี้นานหน่อย EP 2 นะครับ ตามที่บอกก็เพื่อนจะบอกว่า เฮ้ยต่อมึงนั่งนี่เลยเนี่ย นั่งเก้าอี้เลย แล้วก็นั่งหลังรถนะ ก็นี่เลยนั่งอยู่หน้าห้องพักเขาเลย ขอเขานั่งนะฮะ ห้องพักก็นี่ติดถนนนะ ก็นั่งดู เพราะวันนี้ไปมาละ แล้วก็คนค่อนข้างเยอะ ก็เลย มานั่งตรงนี้ละกันนะครับ ระหว่างนั่งก็มี นี่นะครับ มีช้างเป็นเพื่อนนะ ก็ไปดูแล้วก็ อยากกินเบียร์ลาวนะ แต่ราคามันแพงเกิน เบียร์ลาวขวดหนึ่งซื้ออันนี้ได้2กระป๋อง ก็ สรุปการเดินทางครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ จุดเป้าหมายของผม ไม่ใช่ปลายทาง หรือเป้าหมายผมไม่ใช่ปลายทางที่ผมจะมาเที่ยวหรือมาพักผ่อนที่นี่นะ ผมมาประสบความสำเร็จตั้งแต่ผมขับมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วนะฮะความสุขมันอยู่บนหลัง แฮนด์รถเรา ที่ขับนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะพักผ่อนนะพักผ่อนเต็มที่เลยเพราะว่าเดี๋ยวจองห้องที่นี่ไว้คืนนึง นอนที่นี่2คืนนะครับ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะนอนที่นี่คืนนึง แล้วก็ คืนนี้29พรุ่งนี้30ใช่ปะ นอน31 30พรุ่งนี้30แล้วก็เช้าวันที่31เช้าวันที่31ก็น่าจะเดินทางกลับ แต่เดี๋ยวดูแผนก่อนว่าเช้าวันที่31เนี่ย ใช่ป่าวะ วันนี้29วันนี้29พรุ่งนี้30แล้วก็นอนคืนวันที่30เช้าวันที่31 31น่าจะกลับนะครับ ก็คิดว่าน่าจะกลับ หรือไปไหนต่อไม่รู้เดี๋ยวขอดูแผนก่อนนะครับ ถ้าเวลาเหลือ ผมอยากจะวิ่งเส้นเลียบ แม่น้ำโขง หรือวิ่งแม่งพรุ่งนี้เลยไหมวะเดี๋ยวดูแผนก่อนนะครับ ก็ออกเช้าพรุ่งนี้ก็วิ่งเลียบเส้นน้ำโขงไปลงอุดรหนองคายแล้วกลับมาหรอไม่กลับ ไกลไปคงจะขี่แว้นดูแถวเนี้ย นะครับ ไหนๆก็มาละจังหวัดเลยไม่เคยมานานแล้วก็ ขี่รถเที่ยวนะครับ มอเตอร์ไซค์มีนี่ไม่ต้องไปเช่าเขาด้วยนะครับ ก็คงจะตามเก็บ ที่นี่กันนะฮะ ก็โหเกือบ15 นาทีแล้ว ขอบคุณมากครับถ้าคนที่เข้ามาดูนะ แล้วก็ หวังว่าจะมี EP ต่อไปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ